ประเทศเดนมาร์ก
นะ ดีนะครับพบกับพิธีเดนมาร์กนะครับ วันนี้พามาชมนะครับปราสาทเบิร์กนะครับตรงนี้เป็นปราสาทเก่าแก่นะครับ อ่า เป็น สวนสาธารณะของพระราชา พามาเดินเล่นกันนะครับนี่ผู้คนเยอะมากนะครับจะมาเดินเล่นกัน ยาวนะครับ อาอากาศที่นี่นี้อากาศ ห้าองศานะครับวันนี้ บรรยากาศชิลๆนะครับอากาศเย็นๆรู้สึกเย็นเลยแหละ พามาชมกันยาวๆเลยก็ จะไม่บรรยายมากนะเดี๋ยวจะผู้ชมจะเบื่อเอา รอยตอนนี้จะเป็น เหมือนรอยซีรีส์ด้วย ใน Netflix มีนะครับมีให้ชมรู้สึกว่า ชื่อหนังเรื่องจำไม่ได้ เข้า Netflix แล้วตามรอยมาเลยนะตอนนี้จะเป็น จะเป็นสวนสาธารณะของพระราชาเปิดเขาให้ชมได้นะนี่เราก็เดินเข้ามากันเลยลังมาชมบรรยากาศกัน นี่เลยเห็นไหมครับดอกไม้นี่จะเป็นดอกดอกไม้นะครับ เหมือนดอกดินนะ สีม่วงสวยนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ที่นี่เขาไว้นะครับที่นี่คือสวนของพระราชามีน้องห่านด้วยนะครับเราเดินชมบรรยากาศกัน บรรยากาศดีๆ ไปครับ ไปชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้พามาชม กันยาวๆเลยนะครับ เข้าเดี๋ยวจะพาชมในพระราชวังด้วยนะครับ เห็นน้องห่านไหมครับ น้องห่านเราก็จะกินหญ้าเล็มหญ้าไปนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เป็นยังไงบ้าง นะครับ สวยนะครับ บรรยากาศที่นี่ ดอกไม้ มีดอกไม้ ช่วงนี้ดอกไม้เริ่มบานนะครับ เบ่งบานเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ที่นี่นะครับ นี่เห็นปราสาทไหมครับ ปราสาท โรเซนเบิร์กนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ รอบๆปราสาทนะครับ ก็จะมี เป็นคลองน้ำนะครับ แล้วก็ ทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นปราสาทเก่านะครับ พระราชา พระราชาพระราชินีจะ เสด็จประทับอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ตัวนี้จะ นานมากมาแล้ว ก็ เราจะพาชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวคือแน่นหนามาก เดินกันให้ขวักเลยนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างที่จะ มาเที่ยวกันมาชมธรรมชาติกันสวยๆนะครับ รับชมรับ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็พิธีจะพามาชมน้ำจะขุ่นนิดนึง อันนี้จะเป็นปลาในนะครับ ตัวนี้เขาจะเลี้ยงไว้เนาะ ก็เป็นปลาในปลาที่ทน ทนธรรมชาติความหนาวได้ ดีมากที่สุด ภายนอกพระราชวังจะสวยงามมากนะครับ แล้ว ภายในจะเป็นยังไง จะสวยไหม ต้องคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งออกจากคลิปนะครับ นั่งรับชมคลิปกันไปเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ เขาก็จะ ตัด ประดับตกแต่งต้นไม้นะครับ ตอนนี้ ก็จะต้อนรับเข้าสู่ฤดูซัมเมอร์นะครับ ผู้คนก็จะออกมาเดินเล่นเดินชมกันนะครับ ก็ เดินเรื่อยๆชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ Tee จะพาไปชมข้างในอีกทีหนึ่ง เอาละครับ ตัดภาพมาตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้มารอซื้อตั๋วนะครับ ซื้อตั๋วเข้ารับชมนะครับ ที่นี่หนึ่งท่านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบโครเนอร์นะครับ วันนี้เรามาสองคนนะครับ เราก็จ่ายไป สองร้อยแปดสิบโครเนอร์นะครับ ตอนนี้ก็รับ รอต่อคิวนะครับ ตอนนี้คิวยาวนะครับ คิวค่อนข้างยาวเลย อากาศข้างนอกเย็นนะครับ ตอนนี้เย็นมาก ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ห้า องศา เอาละครับ ตอนนี้แถวก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เรากำลังจะเข้าไป ซื้อตั๋วละนะครับ ตอนนี้แถวขยับเข้ามาเรื่อยๆละเนาะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการต่อแถวเนาะ ก็ ซื้อตั๋วก็ คนก็จะ มากันเยอะมากนะครับ ก็ อยากจะเข้าชมแหละ เพราะว่าข้างในมันจะสวยมาก แต่เรามีอะไรมากกว่านั้นข้างในจะสวยมาก คืออยากจะให้ อยากจะบอกทีหลังมากกว่า ไม่อยากจะบอกตอนนี้ ถ้าบอกตอนนี้ก็คือแบบไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ ก็เนี่ยครับ ชมกันไปเรื่อยๆเลย นี่นะแค่ข้างนอกนะครับ ยังไม่ใช่ข้างใน ก็จะตื่นเต้นขนาดนี้แหละ ผู้คนก็จะเข้ามาเยอะมาก รอซื้อตั๋วกันนะครับ ตอนนี้เรารอซื้อตั๋วกันอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้คิวละ เราก็เข้ามาซื้อตั๋วเลยนะครับ สองท่านครับ หนึ่งท่าน หนึ่งร้อยสี่สิบโครเนอร์นะครับ สองท่าน สองร้อยแปดสิบโครเนอร์ครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบโครเนอร์คูณห้านะครับ ก็อยู่ที่ คนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ค่าเข้าชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ค่าเข้าชมสองคนก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับ ก็ แพงนิดนึง <laughs> นะครับ เข้าชมสถานที่ เป็นที่อาศัยที่พักพระราชวังของพระราชินีพระราชาเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนิดนึงนะครับ หนึ่งคนหนึ่งร้อยสี่สิบโครเนอร์ก็ตกอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทต่อคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จากต่อคิวข้างนอกใช่ไหมครับ ข้างนอกซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาต่อคิวซื้อ อ่า ต่อคิวเข้าในพระราชวังนี่ทหาร ทหารก็จะเดินตรวจตานะครับ ตรวจตาเรื่อยๆนะครับ ว่าเธอแต่งตัวถูกระเบียบไหมนะครับ อ่า จะถ่ายวิดีโอหรอ อะไรอย่างนี้ ก็ตอนนี้ก็ข้างในนี้นะครับ จะไม่ค่อย allow เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกกับเราว่า อ่า คุณครับ อ่า เนี่ย ถ่ายวิดีโอไม่ allow นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็เข้ามาข้างในแล้ว เห็นคนเขาใช้กล้องมือถือหรือกล้องถ่ายรูปกันถ่ายวิดีโอกันเยอะแยะ เราก็ไม่สนใจละ เราก็หยิบขึ้นมาเลย ถ่ายบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยายว่า อ่า ตอนนี้ในพระราชวังเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานที่เก่าแก่เลยนะครับ พระราชวังก็สวยงามนะครับ เครื่องใช้ เครื่องประดับนะครับ เป็นทองนะครับ ทองเลย ทองจริงๆเราเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะพาชมกัน บรรยากาศข้างในก็สวยงามมากเลยนะครับ สวยจริงๆ บรรยากาศข้างในก็เก่าแก่นะครับ สวย เขาก็จะเอาสิ่งประดับ เครื่องประดับ หรืออสมบัติของชาติพวกนี้เอาไว้ให้เราโชว์ให้เราดูนะครับ เราจะเห็นว่าความสวยงามนะครับ ที่นี่เขาจะสวยงามมากนะครับ เป็นชิ้นทองคำนะครับ ทองคำนะครับ ประดับตกแต่งนะครับ ด้วยรูปภาพต่างๆนานา ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับ เข้ามาข้างในมาชมกัน จะพาดูแต่ละชั้นละชั้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากนะครับ บรรยากาศข้างในสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เครื่องทองนะครับ เครื่องทองคำเลยนะครับนี่ตรงนี้ จะเป็นถ้วยแก้ว จะเป็นแก้ว จะเป็นอะไรทุกอย่าง จะเป็นทองคำนะครับ รูปภาพ รูปวาดสวยงามมากนะครับ รูปภาพผนังนะครับ สวย ตีมูลค่าไม่ได้นะครับ มูลค่านี่มหาศาลจริงๆ เห็นไหมครับ ทองคำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทองคำ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ ข้างในบรรยากาศคือดีมาก ดีงามเลย สวย สวยที่สุดนะครับ เอาละทุกคน เดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆ พี่ Tee จะหยุดภาคแป๊บหนึ่งนะครับ จะให้ทุกคนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พาจะพารับชมมาดูคลิปดีๆ ที่นี่เลยนะครับ วันนี้พี่ Tee ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ